สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกมาเลาะชม ควายนะครับงามๆที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองแกตลาดชมพู่บุตรร้อยเอ็ดพี่น้องนะครับผมมื้อนี้มีแต่ควายงามๆหลายพี่น้องนะครับหลากหลายสายพันธุ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกชมพี่น้องนะครับก่อนอื่นก็บ้านสมหวังชาแนลฝากด้วยครับฝากบ้านสมหวังชาแนลฝากบ้านสมหวังงัวงามนะครับซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องนะครับ บ้านสมหวังงัวงามก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับผมจะไปสายควายงัวนะครับผมก็ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ซอยกันกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับผมอ่ะมาเปิดคลิปกับแม่สาวหน่อยงามพี่น้องนะครับผม นะครับผม อ่า ของผู้ใดเงินห้องแง่แวบอยู่หั่น
อ๋อไผน้อบัดนี้แม่เลา
โอ้
ย่างไปแล้ว
เพิ่นย่างหนีแหละเนาะ
แม่นแล้วจ้ะ
แม่สาวหน่อยงามงามเพิ่นผูกไว้ห้องหาแม่นะครับอ่าควายดำแม่ดอนนะอ้อแม่ลูกดอนพี่น้องก็งามห้อยเพิ่นผูกไว้รถนะครับผมเอาให้พ่อแม่พี่น้องชมก่อนนะครับเป็นออเดอร์เปิดคลิปนะครับผมแม่สาวหน่อยนะครับตัวตัวหนึ่งนะครับผม นะครับผมอ่ะ มาเบิ่งสายเนื้อสวัสดีครับ อ่ามาเบิ่งสายเนื้อบักใหญ่บาดนี้เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายได้พี่น้องเพราะโตใหญ่เนาะ
ครับ
ใหญ่ดีวงเขาใหญ่เขาใหญ่อีหลีพี่น้องบู๊ยสุดยอดเลย
อัตลักษณ์ชัดเจน
มีชื่ออยู่บ่ ชื่อเพิ่นมีบ่
ยังบ่ทันได้ตั้ง
บ่ทันได้ตั้งชื่อเบ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่นใหญ่อีหลีแข้งขาใหญ่หนาใหญ่หนาต้นโตดีพี่น้อง สูงร้อยเท่าใดฮึ ร้อยสี่สิบแปดบู๊ยพี่น้องสูงร้อยสี่สิบแปดใหญ่อีหลีนะครับต้นโตเพิ่นอ้าวขี่ล่ะมันก็ครับบาดนี้ขี่แล้วนะครับมันแห้งนะพี่น้องนะครับผมโอ้ยพี่น้องมาเจอควายขี่นะครับมันคักล่ะตะเกาเพิ่นว่านะครับผม มาฟังราคาเพิ่นนะครับผม เปิดไว้เท่าใด
เปิดไว้หกสิบสองครับ
หกสิบสองโอ้ยพี่น้องพ่อต่อรองบ่แม่นโตน้อยโตใหญ่อีหลีพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่น โตใหญ่ วงเขากว้างหุ่นหน้าตาเพิ่นรอเลยบักรอเลยหน้าเพิ่นพี่น้อง รอคักนะครับผมเอาไปเป็นพอขอพอขายได้หกสิบสองเพิ่นเปิดไว้ราคานี่ต่อรองได้อีกเพิ่นว่านะครับมาจากไสฮึ
จังหันครับ
จางหานนะครับร้อยเอ็ดเฮานะครับผมอ่ะฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดสามแปด
แปดสามแปด
สามหกศูนย์ห้า
สามหกศูนย์ห้าพี่น้องมาจากจันหาร นะครับผม อ่ะขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับผม
ย่างต่อพี่น้องนะครับผม พาย่างต่อ บรรยากาศการซื้อการขายนะครับผมคือคักอยู่มื้อนี้พี่น้องนะครับผม อืม อ่ะ มาเบิ่งแม่สาวหน่อยพี่น้องสวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายทำแม่สาวหน่อยเปิดเท่าไหร่ขึ้นซ้ำนี่
เปิดสองหมื่นเก้าค่ะ
สองหมื่นเก้าเนี่ยราคาพอต่อรองพี่น้องลูกพ่อใดฮึ
มัน
บ่ฮู้เนาะแต่ว่างามพี่น้องลูกมีเหลามีก่อหน้าตาเพิ่นงามดีพี่น้องต้นโตดีขวัญหลายพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยสองเก้าเพิ่นเปิดไว้พ่อค้านี่พ่อต่อรองพี่น้อง มาจากไสฮะ
ปีค่ะ
ว่าปี สารคามเนาะสิว่าร้อยเอ็ดอีกแล้ว <laughs> ว่าปีสารคามหน้าหมอทองชัดเจนพี่น้องอู้หน้าโหนกเพิ่นงามดีพี่น้องนะครับสองเก้าราคาเบาๆได้ จักเดือนละฮึประมาณอายุเพิ่น
ถึงสิบเดือนไปบ่
เนาะบ่ทันถึงดอกเนาะโอ้ท้องอ่างดีพี่น้องเป็นตาแม่นแม่คอกแม่ค่ายได้เด้นี่เนาะ อ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกหกแปด
หกหกแปด
เก้าหนึ่งหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งหนึ่งสามพี่น้องมาจากอ่า ว่าปีสารคามพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม งานต่อพี่น้อง อ่าเพิ่นกำลังต่อรองนะครับผมพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศอ่ะ <laughs> อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่สาวทั้งสองบ่
แม่สาวทั้งสองครับ
แม่สาวทั้งสองแม่สาวหน่อยแม่สาวใหญ่พี่น้อง
แม่สาวพร้อมผสม
แม่สาว อันนี้พร้อมผสมเนาะเปิดเท่าไหร่นี่ตัวนี้
ตัวนี้เปิดสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดเนี่ยอุ้ยราคาเพิ่นพี่น้อง ราคาเบาราคาพอต่อรองพี่น้องสามสิบเอ็ดเพิ่นเปิดไว้ต้นโตดีสายเป็นบ้านเฮาพี่น้องแม่สาวพร้อมผสมแล้วเพิ่นว่านี่เบิ่งเครื่องเพิ่นนะครับผมอ่ะเครื่องเพิ่นเบิ่งนะครับผมเบิ่งเครื่องเพิ่น พร้อมผสมแล้วสามสิบเอ็ดเพิ่นเปิดไว้ราคาน้อยอ้าวน้อยแล้วบัดนี้
เศร้าเก่าครับ
เศร้าเก้ายี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ราคาเบามากเลยพอต่อรองพี่น้องตาแต้มแจ่มจำชัดเจนอยู่อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนพี่น้องนะครับผม เศร้าเก้าสามสิบเอ็ด
ครับต่อได้ครับ
เลือกเอาต่อได้อีกเพิ่นว่า อ่ะฝากเบอร์โทรนี่บัดนี้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ครับห้อยสักว่าปีปทุม
ห้อยสักว่าปีปทุมสารคามพี่น้องสองแม่สาวเพิ่นเอามาเปิดเลือกเอาต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกครับต่อรองได้อีก
ส่งได้อีกเนาะถ้าได้ราคากันเนาะ
หูเชียงครับ
โอ้ยหน้าหมอท่องชัดเจนอยู่พี่น้องแม่สาวหน่อยเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมครับผม
ราคา ครับครับขอบคุณครับ
มันหมาน บ้านสมหวังชาแนล บ้านสมหวังชาแนลเด้อฝากแน่ ครับผม ครับ อ่าเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง หลายนะพี่น้องนะครับผมนี่เบิ่งบรรยากาศของผู้ใดเนี่ยเนาะเพิ่นผูกไว้พี่น้องมีแต่งามเลยพี่น้องนะครับผม อ่ะ แต่ของผู้ใดเนี่ยนะครับผม บ้านสมหวังชาแนลสิพาเลาะพายางนะครับผมเบิ่งบรรยากาศนะครับผม เบิ่งบรรยากาศซะก่อนนะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับผม หลายเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เป็นเช้าที่มี งัวควายเข้าตลาดหลายหลายพี่น้องมีแต่สายควายงามนะครับผม สายควายงาม ควายงามหลายมีทุกสายแหละครับสายบ้านๆเฮาก็มีสายควายงามก็มีนะครับผม เบิ่งสวยของของผู้ใดแน่ห้อย
ของเพิ่นนะครับ
บ่
มันไปของ
โอ้เพิ่นไปเข้าห้องน้ำอยู่อ่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เพิ่นผูกไว้หลายอยู่พี่น้องนะครับผม อ่ะ มาเบิ่งนะครับผม สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายทำแม่สาวเนาะแม่สาวสูงร้อยร้อยยี่สิบเท่าไหร่ความสูงเพิ่นนี่
ประมาณร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบเลยพี่น้องความสูงเพิ่นนะครับตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนวงเขาดีนะครับพี่น้องต้นโตดีบ่ทันท้องเนาะย่างเนาะพร้อมผสม ถือว่าท้องพร้อมผสมแล้วครับเบิ่งเครื่องเบิ่งหางเพิ่นนะครับผมถือว่าเป็นแม่สาวพร้อมผสมได้พี่น้องนะครับต้นโตดีนะครับผมงามดี เปิดเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ฮึเท่าไหร่ก็ลูกห้าสิบห้าสิบเพิ่นเปิดไว้พี่น้องห้าหมื่นบาทเพิ่นเปิดไว้แม่สาวต้นโตยาวดีพี่น้องต้นโตยาวดีนะครับผมเครื่องดีแข้งขาดีหางยาวหางงามพี่น้องนะครับผมห้าสิบเพิ่นเปิดไว้นะครับผมผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นอ่ะขอฝากเบอร์โทรพี่น้อง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
หนึ่งศูนย์ศูนย์หก
หนึ่งศูนย์ศูนย์หกพี่น้องผู้ใดสนใจห้าสิบเพิ่นเปิดไว้แม่สาวพร้อมผสมต้นโตดีสูงร้อยสามสิบได้นะครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆมานครับผมอ่ะย่างต่ออ่ะเอาแม่นี่เนาะบาดนี้ อันนี้ท้องบ่
อ่าผสมปังแปดริ้วไว้สอง
ผสมปังแปดริ้วไว้
ไว้สองเดือนกว่าแล้วครับ
สองเดือนกว่า
ตอนตอนในตรวจ
บ่ทันได้ตรวจเนาะโอ้ยเบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้องหน้าหมอท้องบักพร้าวชัดเจนนะครับตาแต้มแจ่มจ้ำกล้องข้อชัดเจนเลยเนาะสุดยอดอัตลักษณ์ควายไทยสุดยอดเลยตรงเป๊ะเลยนะครับผมเบิ่งท้องเพิ่นใส่ปังแปดริ้วไว้พี่น้องต้นโตดีสูงร้อยสามสิบเท่าไหร่
ตามอง สามหา
ร้อยสามสิบห้าบวกพี่น้องความสูงเพิ่นนะพี่น้องงามควายตัวนี้ถือว่างามพี่น้องต้นโตดีเบิ่งสุดยอดเลยนะครับงามเนาะงามด้วยควายตัวนี้บนธรรมดาเปิดเท่าไหร่ฮึ
แปดสิบหาครับ
แปดสิบห้านี่แปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ให้ตรวจท้อง
พอต่อรองดูนะครับผม
ได้น้อยหนึ่ง
ต่อรองได้น้อยหนึ่งเพิ่นว่ามันถูกแล้ว
ถึงแล้ว
ใส่ปังแปดริ้วไว้เด้พี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจเนาะมันหัวแต่สองเดือนเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
หัวแต่ผ่านได้บ่หลายรอบนะครับเพิ่นก็เลยบ่ทันตรวจ
ครับผมครับ ถ้าสนใจกับตัวใด
เอาไปรุ่นเอา
ครับผมครับ
เนาะ อ้าวฝากเบอร์โทรนี่บัดนี้
อ่าศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
หนึ่งศูนย์ศูนย์หก
หนึ่งศูนย์ศูนย์หกห้อย
ครับผู้ปอกสวนภูมิ
หยังก็ฮึ
ผู้ปอกสวนภูมิ
โอ้ครูปอกสุวรรณภูมิ
ครับผม
ร้อยเอ็ดเฮาเนาะ
ครับผม
งามพี่น้องควายตัวนี้งามดีนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆมานฝากบ้านช่องสมหวังชาแนลนี่เด้อ
ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆงามดีนะครับควายเพิ่นงาม
เดี๋ยว ไปขายสีเลี้ยงเขาดอก
โอ้ <laughs> ขอบคุณหลายๆ <laughs> ย่างต่อพี่น้องนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายนะครับผม
จูมันนี่เขาจะได้ไปซื้อยังค่อยว่าไปเปิดกล้วยไว้
สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายทำแม่ลูกอยู่บ่ฮึใส่ลูกเพิ่นโอ้ลูกเพิ่นอยู่ทางพี่เบิ่งแม่เพิ่นก่อนแม่ท้องอยู่บ่คือใหญ่แท้ท้องเพิ่นโอ้บ่ท้องอ๋อลูกเขาแต่สองเดือนกว่าพี่น้องโอ้ยแม่เพิ่นวงเขางามดีสูงร้อยสามสิบเท่าไหร่ฮึ
สามสี่สาม
สามสี่สามสิบห้าสามสิบสี่บวกนะครับผมท้องใหญ่ต้นโตยาวบักพร้าวใหญ่พี่น้องควายตัวนี้ยาวอาหลาดเลยพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นเครื่องเพิ่นโอ้ยสุดยอดพี่น้องนะครับผมยาวเนาะ
ว่าเพิ่นโตมันยาว
ต้นโตยาวดีนะครับผม
มันขายาวกันใหญ่ค่ะ
<laughs> นั่นลูกเพิ่นนะครับผม ลูกเพิ่นงามพี่น้องนะครับ อ่า ลูกแม่พี่น้องโอ้ยลูกเพิ่นคืองามลูกพ่อใด สร้างอุดรใส่สร้างลูกสร้างอุดรพี่น้องปุ้ย สองเดือน ได้สองเดือนกว่าเนาะงามพี่น้องลูกเพิ่นลูกสร้างอุดรเบิ่งลูกเพิ่นคักๆพี่น้อง เบิ่งลูกเพิ่นคักๆนี่ลูกเพิ่นโอ้ยสร้างอุดรเพิ่นพี่น้องงามดีลูกเพิ่นนะครับผม
อ่างหนามยาวมันให้ลูกดี
ให้ลูกดีเนาะ อ้าเปิดเท่าไหร่บาทนี้
ก็แสนหา
สิบห้าเนาะเพิ่นเปิดไว้แสนห้าแม่ลูกลูกแม่ลูกงามพี่น้อง
ซื้อลูกใหญ่ได้แม่ฟรีค่ะ
ฮะ
อันลูกใหญ่จังได้แม่ฟรี
เนาะ ลูกงามอีหลีลูกเพิ่นงามพี่น้อง ลูกสร้างอุดรเพิ่นเปิดไว้นะครับผมคุณน่ะนายฮ้อยก็สนใจอ่ะฝากเบอร์โทรบาทนี้
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์
สามหกศูนย์สี่ค่ะ
สามหกศูนย์สี่ ห้อย
ค่ะอูค่ะ
ห้อยหยังก็
อุค่ะ
อุใส่หื้อจากใส่หื้อ
จากสวัสดิ์เหรอค่ะ
ทวัดบุรีห้อยอุทวัดบุรีพี่น้องลูกเพิ่นงามงามพี่น้อง
งามอีหลีค่ะมันให้ลูกงามค่ะแม่นี่
นะครับ เนาะให้ลูกงามเนาะ
ใหญ่มากกว่าร้อยสี่สิบสี่สิบสอง
โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง สิบห้าเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นะครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆมานครับผม สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายทำป้าดมาเบิ่งเขาควายพี่น้องเขาเพิ่นเปิดกว้างหนาหมอท่องดีเอารถมารถมา
สวัสดีครับ
บักพร้าวกว้างอ้าวครับท่าน <laughs> สวัสดี
บ้านสมหวัง Channel ครับ
แม่นครับผม
ผมถามนิดนึงนะครับไอ้ไอ้ตลับเมตรดิจิตอลนะ
โอ้
ทุกมื้อนี้มันยังใส่อยู่บ่เวลาแสงหลายๆมันมันมัน
อัน ได้อยู่เด้พี่เนาะได้ได้ได้อยู่ครับเดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่ง
ได้บ่ เพราะว่าเอฟ
ผมผมเพิ่นบ่ได้ใช้
ซี เห็นบ่ครับเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าให้วัดให้เบิ่งแหน่
นี่ โอ้บ่ แล้วก็วัดลงนี่มันก็เป็นอันนี้ก็วัดได้ ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่
ได้มันมันเป็นอันนี้ ท่านท่านมีหรือบ่
บ่ครับ
โอ้
เพราะว่าผมกำลังมองหาอยู่
ใน Lazada เด้อใน Lazada โอ้ครับผม
เอาอันวัดตัวนี้ขนาด
อันอันนี้ตรงอยู่เด้นี่
ใส่จะวัด
มันอ่าวัดเบิ่ง วัดเบิ่งเท่าใดจะวัดมา
สี่สิบ
บ่
สี่สิบ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสิวัดให้เด้อ ยืนดีๆเด้อลูกแต่ว่ามันสิบ่ตรงแต่ว่าเวลาเฮานี่เท่านั้นล่ะ เวลาเฮาเล็งนี่มันจะ ขึ้นอยู่กับเฮาเล็งนี่
แสนหนึ่งตัวลูก
ก็ร้อยสี่สิบตัวละร้อยสี่สิบจุดสาม ร้อยสี่สิบจุดสามร้อยสี่สิบกว่าว่าไงร้อยสี่สิบกว่า อ่าใส่ได้ใน Lazada เด้ออ่าครับผมขอบคุณหลายครับผมช่องไหนฮะ กระป๋อมโอ้ยได้เบิ่งอยู่เด้ได้เบิ่งของท่านอยู่เอ้ยครับผมได้เบิ่งของท่านอยู่ครับผมฝากได้เด้อฝากได้เด้อ
เบิ่งกันไปเบิ่งกันมา
เออ อ่ะเปิดเท่าไหร่แม่นี่
แสนห้าพันจ้ะ
แสนกับห้าพันพี่น้องท้องกับผู้ใดก็ฮึ
ของสางอุดรหกเดือนกว่า
สร้างอุดรหกเดือนกว่าพี่น้องสร้างอุดรบ่อนพ่อธรรมดาเด้เนาะพี่น้องสูงร้อยเจ็ดสิบแปดพ่อเพิ่นแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบอุ้ยพี่น้อง
ลูก
สุดยอดเลย
สี่ในท้อง
ลูกซีในท้องเบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นได้พี่น้อง วงเขาเพิ่นสุดยอดหน้าหมอท้องชัดเจนพี่น้องอุ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นนี่เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง นี่ถ่ายเพิ่นนะครับผม สุดยอดนะครับผม เปิดไว้แสนกับห้าพันเนาะ แสนกับห้าพันพี่น้อง ในท้องเพิ่นสร้างอุดรเนี่ยพี่น้องบ่ธรรมดาสร้างอุดรนี่ อ่ะฝากเบอร์โทรบัตร
ศูนย์หกสามจ้ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่งจ้ะ
ห้าหกห้าหนึ่งห้อย
ห้อยต่ำทวัดบุรีจ้ะ
ห้อยทำทวัดบุรีห้อยขาประจำตัวนี้ว่าแต่ได้ยินอ้าวขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อแม่ใหญ่เด้อพี่น้องครับผมอ่ะไปย่างต่อพี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้อง ออกมาเลาะชมตลาดงัวควายนะครับผม ที่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรก็ได้ประมาณนึงบ่ได้หลายดอกพี่น้องนะครับผม ก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้ เลือกชม เลือก ซื้อถ้าสนใจแม่ใดโคมใดตัวผู้ตัวแม่สายใดก็ให้เลือกซื้อเอาพี่น้องนะครับผมก่อนซื้อก่อนขายก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ เบิ่งที่ดีนะครับผมสอบถามรายละเอียดดีๆแน่นะครับผมเพราะราคามันบ่น้อยเนาะบ้านสมหวังชาแนลก็เพียงที่ทายทำ อ่ารายละเอียดอาจจะบ่ครบล่ะพี่น้องนะครับรายละเอียดจะบ่ครบปานใดก็ฝากพี่ฝากน้องถ้าสอบถามเพิ่มเติมแน่นะครับผมนะครับอ่ะ บ้านสมหวังชาแนลก็คงสิพาพี่พาน้องออกสำรวจราคา ในคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับผมร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ